สวัสดีคนเกิดวันพฤหัสจ้า วันพฤหัสคิมมาอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะคะ ช่วงระหว่างวันที่ สิบหก นะคะ ถึง สามสิบ นะ ถึง สามสิบ กันยายนนี้จ้ะเขาเรียกว่า สองอาทิตย์สุดท้ายของเดือนกันยายนนะจ๊ะ ไอ ดี ไลน์คิมอยู่ที่ข้างล่างคลิปนะคะ คิมขี้เกียจตัดต่อนะ อยู่ข้างล่างคลิปค่ะนะคะ กดลงไปกดลูกศรลงไปจะเจอ ไอ ดี ไลน์นะคะ แอดกันเข้ามาแล้วกันนะคะ แล้วตรงนี้เป็นการโหลดส่วนรวมส่วนรวม เพราะฉะนั้นอย่าคิดมาก อย่าซีเรียส อย่าไปโฟกัสอะไรกับมันเยอะ ดูเป็นบันเทิงนะมึง ดูเป็นบันเทิงค่ะนะคะ เอาล่ะมา เรื่องราวสลับกันสลับกันเองโอเคป่ะ เอาล่ะมาดูซิคนเกิดวันพฤหัส ความรักความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาเป็นเช่นไรขอดูหน่อยสิ ใบแรกของคุณคืออะไร พฤหัส Page of Wands คุยอะค่ะ สองเหรียญ Queen of Pentacles ห้าถ้วยค่ะนะคะ King of Pentacles อือฮึแล้วก็เป็น Page of Swords ว้าว มาคุยกับใคร คุยกับคนที่มามาหายหายเหรอ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่คิมกำลังเห็นว่า คุณกำลังคุยกับคนคนหนึ่งที่แม่งมามาหายหาย คนเกิดพฤหัส นะคะ มาดูสิ เขาคนนั้นของคุณเป็นเช่นไร โอ้แม่ มาดูเขาคนนั้นของชาวพฤหัสค่ะที่ผ่านมาเขาเป็นเช่นไร ทำไมเขาถึงมามาหายหายวะ คิมเห็นการมามาหายหายเว้ย ใบแรกสิ The Devil อ่ะฮะ Knight of Wands แปดไม้เท้าค่ะ แปดดาบ Knight of Swords แล้วก็เป็นสามดาบอ่ะฮะ คนเกิดวันพฤหัส คิมกำลังบอกเลยว่าถ้าคุณไม่เคยรู้ว่าคนคนนั้นมีคนอื่น คุณจงรู้ซะว่าแม่งมี <laughs> คุณจงรู้ซะว่าแม่งมีคนอื่นจริงๆนะคะ เอาล่ะ คนเกิดพฤหัสคิมกำลังเห็นว่าตัวคุณนะจ๊ะ คุยกับคนคนหนึ่ง ความสัมพันธ์เนี้ยคีปอยู่กับคนคนหนึ่งที่แม่งมามาหายหายมามาไปไปนะคะ ถามถามว่าทำไมคุณไม่ล้มความสัมพันธ์จ๊ะ คุณไม่เลิกคุยกับเขาซะ เพราะว่าบางครั้งคุณรู้สึกว่า มึงนิสัยมันเหมือนกูเลย กูคุยกับมันแล้วกูคลิกมาก กูคุยกับมันแล้วกูคลิกมาก มึงทุกอย่างมันเหมือนเหมือนกูเห็นตัวเองเลยอะไรแบบนั้นนะคะ เหมือนกับว่าคุณกำลังเห็นตัวเองในตัวเขา นิสัยที่เหมือนกันมากไลฟ์สไตล์เหมือนกัน การพูดการจาที่เหมือนกันค่ะ คุณเลยรู้สึกเล็กๆว่า มึงมันคือคู่ของกูหรือเปล่า แต่ด้วยความที่คุณไม่กล้าคิดไปไกลขนาดนั้น ด้วยความที่ว่าเขาบางครั้งเขาดู ignore มึง เขาดูไม่สนใจมึงนะ เขามามาหายหาย คนเลยพฤหัสเลยไม่กล้าที่จะเดินเข้าไปเยอะค่ะ ยกเว้นที่ อย่างที่บอกว่ายกเว้นการ keep ความสัมพันธ์นี้ยังคุยกับเขาอยู่ ไม่กล้าจะล้มความสัมพันธ์ เพราะมันเหมือนกูมากมึง อารมณ์แบบว่าให้ตายเหอะ คนอย่างเงี้ยมีด้วยหรอเหมือนฉันน่ะคือคนเหมือนฉันมันมีด้วยหรอวะอะไรแบบนั้นคือคุณไม่อยากทิ้งเขาไม่อยากจะปล่อยเขาไปด้วยความที่คุณอยากจะไปต่ออยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะคะอย่างที่บอกว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเหมือนคุณมาก นะเหมือนคุณมากเหมือนคุณส่องกระจกแล้วเห็นตัวเองเลยแบบนั้นนะคะตัวเขาค่ะ เป็น Devil แสดงว่าตัวเขาเนี่ยมามาหายหายตลอดเวลาเพราะเขามีคนคุยเยอะในโลกออนไลน์คิมพูดคำนี้นะตัวเขาส่วนมากจะสิงสถิตอยู่ในโลกออนไลน์ค่ะนะโลกออนไลน์การคุยกับคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยนะคะไม่มีความสัมพันธ์แบบจริงจังนะคะ ทุกครั้งที่เขามีความสัมพันธ์มันจะเป็นสามเศร้าเสมอคือการที่เขามีคนคุยอยู่ตลอดเวลาเขาไม่เคยขาดเลยมึงคนคุยอ่ะคุณลองย้อนมองดูตัวเองซิว่าตัวคุณเป็นเช่นกันไหมการที่คุณอยู่คนอื่นไปทั่ว คุณก็เป็นไหมถ้าเกิดว่าคุณมองเขาเป็นคนที่นิสัยเดียวกันกับคุณนะแสดงว่าคุณต้องมีนิสัยแบบนั้นกับเขาแต่แค่ตอนนี้คุณกำลังโฟกัสที่เขาแต่แปลกที่ว่าเขาไม่ได้โฟกัสกับคุณเท่าไหร่เพราะเขามีคนอื่นเยอะมากในความสัมพันธ์นะคะสิ่งที่อยู่ในโลกออนไลน์ค่ะนะคะตัวเขาอาจจะหล่อมากมึงหรือเท่มากหรือสวยมากจนรู้สึกว่าให้ตายเหอะกูอยากได้อะนะคุณอยากได้มากแต่ว่าประเด็นคือเขาไม่เขาไม่มาหายหายไงนึกออกปะประเด็นคือการมามาหายหายของเขานะคะ ปัญหาของเขาที่มีคือเขาไม่อยากที่จะผูกมัดกับใครค่ะณขณะนี้นะคะเขาคน friendly มากคนที่มันอย่างที่บอกว่าคุณมองเขาแล้วแบบมันใช่แต่อย่างที่บอกว่าเขาไม่กล้าที่จะลงหลักปักฐานกับใครอยากเป็นโสด นะอยากเป็นโสดเขาก็เลยมีคนคุยเยอะค่ะเอาล่ะทีนี้ อ่ะฮะมาดูซิ ทีนี้มาเจาะใจกัน มาเจาะใจเขาคนนั้นก่อนอ่าก็เจาะใจคนเกิดวันพฤหัสก่อน เจาะใจคนเกิดวันพฤหัสค่ะ อ้าวอ้าว เจาะใจคนเกิดวันพฤหัสสิมาดูว่าลึกๆไปเลยคุณต้องการอะไรกันแน่พฤหัส ทำไมคุณตกหลุมเขาล่ะคุณก็คือคิดว่าตัวคุณก็มีคนคุยเยอะแยะเยอะแยะแต่เหมือนคุณโฟกัสเขานะขณะนี้อ่ะนะขอดูหน่อยสิ ใบแรกของคุณได้อะไรได้ Nine of Wands ค่ะ สิบเหรียญ The Lover <laughs> Queen of Swords แล้วก็เป็น Four of Cups <laughs> เขาบอกว่า ตัวคุณในใจอ่ะ เวลาเขากลับมาคุยกับคุณอ่ะคุณรู้สึกว่ามันโอ้โหมึงมันปลื้มปริ่มไปหมด ใจกูนี่บุบวาบบุบวาบบุบวาบทีเดียวเชียวนะคะเพราะคุณรู้สึกว่าคุณชอบเขามากกับ The Lover น่ะนึกออกไหมคุณชอบเขามากแต่คุณเขาเรียกว่าอะไรทุกครั้งที่เขาหายไปคุณก็เงียบไง คือคุณก็มีศักดิ์ศรีของคุณน่ะอย่างที่บอกว่าคุณนิสัยคุณคล้ายกันนะ คุณรู้สึกว่า กูก็ไม่ทักเหมือนกันอ่ะ คุณคุณก็ไม่อยากทักเหมือนกันนะ ทั้งที่คุณก็รอเขานั่นแหละที่มาทักกลับมา อย่างที่บอกว่าใจคุณทุกครั้งที่เขากลับเข้ามาคุยกับคุณ เหมือนเขาหายไปพักนึงแล้วกลับเข้ามาใหม่แล้วคุณรู้สึกว่าการกลับเข้ามาคุยกับเขาเนี่ย มันทำให้คุณแบบกรี๊ดลั่นบ้านเลยก็ได้ หรือว่ารู้สึกโอ้โหมาแล้ว มึงมาแล้ว แต่คุยกับกูแป๊บเดียว แล้วมันก็หายไปนะ แล้วคุณก็ไม่อยากจะทักเขาไปเพราะอะไร เพราะคุณก็ถือศักดิ์ศรีของคุณเหมือนกัน คุณมีศักดิ์ศรีเหมือนกันค่ะ คุณจะไม่ง้อ คุณจะไม่ขออะไรไปมากกว่านี้ เขาเรียกว่าอะไร กูยอมคาที่น่ะ แต่นึกออกปะคือให้รู้ว่ากูมีศักดิ์ศรีแต่กูชอบมึงมาก นึกออกใช่ไหม นะ คุณมีศักดิ์ศรีมากแต่คุณชอบเขามาก อย่างที่บอกว่าต่อให้คุณยกดาบ คุณไม่คุยกับใคร คุณไอคุณไม่ทักเขาก็ตาม แต่คุณก็ไม่คุยกับใครเช่นกัน เพราะคุณคุณรอเขาคนเดียวนะคะ มันเหมือนเป็น เป็นเหมือนไปชอบคนเจ้าชู้ก็คงใช่ นึกออกปะแต่คืออย่างที่บอกว่า Queen of Swords นะ การที่คุณหยิ่งนะหยิ่งแต่คุณดันเป็น Four of Cup ท้ายท้ายเขาเรียกว่าท้ายไพ่ใบที่ห้านะคะคือการที่คุณ คุณก็ไม่สนใจใครเหมือนกันอะต่อให้กูแบบไม่ทักมึงกูก็ไม่คุยกับใครเหมือนกันอะคือคนอื่นอะด้วยความที่ว่าตัวเขาน่ะอาจจะทำให้คุณน่ะเมินคนอื่นได้เลยนึกออกปะ อิทธิพลรุนแรงมาก อิทธิพลกับใจคุณรุนแรงมากจริงๆ คุณกำลังคุยกับเขาเรียกว่าคนที่เหมือนคุณมากอย่างที่บอกว่าคุณต้องการไปต่อค่ะนะแต่เขาก็ดันมามาหายหายอารมณ์เป็นแบบนั้นแหละ ทีนี้ คิมจะดูเขาดีกว่า มาดูกัน คนที่คุณคิดถึงเนี่ยไอคนคนนี้คนที่มันเหมือนคุณมากเนี่ย มาดูว่า เขารู้สึกไงคุณเอาจริงๆแล้วอะนะคิมอยากรู้เมื่อคิมถามความรู้สึกของเขาในใจของเขาที่มีกับคุณเนี่ยคิมอยากรู้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณ มาดูสิ ว่าเขาชอบคุณวันพฤหัสจริงๆหรือเปล่าหรือว่าแค่หมาหยอกไก่ไปวันวันหนึ่ง มาดูซิ เอาล่ะมาดูซิ ใบแรก ห้าดะห้าไม้เท้าค่ะ Chariot หนึ่งไม้เท้าค่ะสามไม้เท้าแล้วก็เป็น The Moon ว้าวเขาเรียกว่าอะไร อย่างที่บอกว่าคุณนิสัยเหมือนกันจริงๆนะตัวเขา ชอบมากในการคุยกับคนอื่นต้องพูดคำนี้ แต่คุณ ก็เป็นคนเดียวเหมือนกันที่เขาไม่สามารถตัดออกได้ นึกออกปะบางทีไม่อยากสนใจอะแต่กูกลับมาทุกทีเลยเขารู้สึกว่าทำไมคุณถึงเป็นคนที่เขากลับมาหาทุกรอบ มันเป็นเพราะอะไรบางทีอยากจะหายไปสักเป็นสักสามสี่เดือน แต่ไม่ได้ต้องกลับมาคุยเสมอนะบางครั้งคิมจะบอกให้บางครั้งในใจเขารอข้อความของคุณเหมือนกันนะ สามไม้เท้ารอดูว่าคุณจะทำยังไงแต่คุณไม่ทำอะไรเลย นะคุณลุกก่อนดีไหมลุกเลยนะฮะ The Moon ใจเขามันมันมีความโหยหาคุณบ้างคิมต้องพูดคำนี้มันมีอยู่แล้วเพราะไม่มีการนั่งรอนะมันมีการรอว่าคุณจะทำไงเขามั่งแต่คุณไม่เคยทำอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณสมควรลุกเขานะคิมดูไพ่เขาเนี่ย เขาอยากเริ่มต้นอยู่นะถ้าคุณสยบเสือได้นะคุณเก่งคิมบอกได้เลย นะคุณสมควรจะสยบเสือคนนี้ค่ะนะคะนะเอาตัวเองเป็นเหยื่อล่อ <laughs> อย่าอย่าให้โดนแดกนะตัวเองนะนะฮะเพราะฉะนั้นคุณสมควรจะเดินหน้าลุกบ้างทักเขาบ้างอะไรบ้างนะคะเพื่อที่จะเขาเรียกว่าทำให้เขาใจสั่นบ้างทำให้เขาโฟกัสที่คุณคนเดียวบ้างเขาจะได้ไม่ต้องคุยกับคนอื่นไงคุณเข้าใจไหมใจเขายังโหยหาคุณนะยังรอข้อความจากคุณบ้างนะไม่ใช่ว่าเขาจะเฉยนะคะต้องพูดคำนี้นะจ๊ะทีนี้มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กัน เอาละมาดูซิ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ขอดูหน่อย เอาล่ะสิบหกถึงสามสิบนี้ค่ะมันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่มาดูซิ อ้าวอ้าวอ้าว อะไรอ่ะ เอาล่ะ มาดูค่ะว่า สิบหกถึงสามสิบ นี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคนวันพฤหัสบ้างเรื่องราวสลับกันอะไรที่เกิดขึ้น ดีก็เก็บไว้ไม่ดีก็ทิ้งมันไปโอเคไหมใบแรกคืออะไร หนึ่งดาบ ห้าดาบไอ้ห้าไม้เท้า Six of Swords Queen of Cup แล้วก็เป็น The Magician เออก็ยังอยู่ในอารมณ์ของ การที่ ไม่คุยไม่กล้าทักไม่อะไรคือแล้วมันจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ยังไงเขาบอกว่า สิบหกถึงสามสิบ นี้ความสัมพันธ์คุณพัฒนาไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าไม่มีใครคนนึงเลือกที่จะเดินหน้าต่อคิมบอกเลยนะถ้าเป็นคุณนะคุณเลือกเดินหน้าไปเลยเจ็บช่างมันเดินเข้าไปนะคะเดินเข้าไปเลยค่ะนะอย่าหนีนะเพราะมันมีอารมณ์ของคนที่หนีใจตัวเองอ่ะเพราะนั้นอย่าหนีนะคะถ้าคุณชอบบอกเลยค่ะว่าคุณชอบนะคะพูดไปเลยค่ะชวนคุยโกหกบ้างก็ได้อะไรบ้างก็ได้นะคะชวนคุยบ้างก็ดีค่ะเพราะว่า สิบหกถึงสามสิบ นี้มันไม่มีการพัฒนาเพราะมันไม่มีการพัฒนาคิมถึงบอกทางแก้คุณว่าคุณสมควรจะเดินเข้าไปหรืออะไรก็ได้ทำให้มันดีขึ้นนะคะเพราะเนี่ยคิมไม่เห็นการพัฒนาแสดงว่าตัวคุณไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้นตัวเขาก็เช่นกันนะมันเป็นเรื่องราวของความเงียบงันในความอ่าใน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 ความสัมพันธ์ของคุณนะคะไม่ได้หายไปไม่ได้เลิกกันแต่แค่มามาหายหายยังคงเป็นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นคุณควรคีปความสัมพันธ์ไว้หากคุณอยากได้เขานะคะเดินหน้าเลยค่ะนะคะนั่นคือดีที่สุดสำหรับคุณทีนี้มาดูพี่เจนเจี๊ยบสิ พี่เจนเจี๊ยบแนะนำอะไร พี่เอ็นเจฟแนะนำคนเกิดพฤหัสว่าไง มาดูซิ คนโสดเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่ะล่ะ อืม หกเหรียญสองเหรียญค่ะ Knight of Cups สองถ้วยค่ะ แล้วก็เป็น Page of Wands ไอ้ Page of Pentacles อย่างที่บอกว่าตัวคุณต้องให้นะ ให้ในสิ่งที่คุณอยากจะให้ความรู้สึกหรืออะไรคุณอย่ากักเอาไว้นะคะ ต่อให้เขามามาหายหายก็ตาม เลือกมอบความรัก เลือกมอบสิ่งดีให้เขาก่อน คุณจะได้รับสิ่งนั้นกลับมาเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวที่จะเจ็บ อย่ากลัวที่จะลองนะคะ อย่าถือ อย่าถือดาบ คุณวางดาบเลยนะคะ จีบเขามุ่งหน้าเข้าไปนะคะ อย่าอยู่เฉยๆ อย่าปล่อยให้เขาเข้าออกในชีวิตของคุณ คุณควรจะผูกมัดเขาเป็นให้รู้เรื่องไปเลยนะคะ หยอดเขาอะไรเขาหยอดทุกวัน อย่างน้อยมันน้ำหยดลงหินทุกวันมันต้องก่อนอยู่แล้ว ตัวเองนึกออกปะเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้หลุดมือไปถ้าคุณอยากได้นะคะ คุณสมควรจะเดินหน้าทำด้วยตัวคุณเองนะจ๊ะ นั่นคือคนวันเกิดพฤหัส ต่อไปคนโสดจ้า มาดูคนโสดสิ คนโสดไม่มีคนคุย โสดมานานแล้ว ไม่มีใครโฟกัสเลย แบบนั้นนะคะ มาดูว่าชีวิตคุณใช้เวลาไปกับอะไร ขอดูหน่อยซิที่ผ่านมาชีวิตคุณเป็นยังไงมั่ง คนโสดที่เกิดวันพฤหัส แปดเหรียญเก้าถ้วย King of Pentacles สองถ้วย แล้วก็เป็นเก้าดาบ อย่างที่บอกว่า เอ้ย คุณก่อนหน้านี้คุณไม่ใช่ว่าคุณโสดหรอก ก่อนหน้านี้คุณพยายามที่จะคีปความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่ง นะ เก็บความสัมพันธ์หรือพยายามที่จะมีความสัมพันธ์ดีๆกับใครสักคนหนึ่ง แต่คุณมองว่าคิดว่าคุณผิดหวัง นะคะ คุณผิดหวังคุณก็เลยยังอยู่กับความผิดหวังนั้นนะ King of Swords นิ่งไม่พอแม่งมีคนเยอะแยะเลย แบบนั้น คือคนที่เข้ามาในชีวิตของชาววันพฤหัสเนี่ย คิดมองว่าเขาเจ้าชู้ หรือว่าเขาแบบ friendly ไปหมด แต่กับคุณเขาดันเงียบ กับคนอื่นแม้ กับคนอื่นดีดีมึง แบบนั้นนะ กับคนอื่นดีมากเลย กับคนอื่นแม่ง friendly หมดเลย กับกูเนี่ย โอ้โห อะไรวะ ทำไมเงียบวะ แบบนั้นนะ คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณไม่อยากได้อะไรนะ คุณไม่อยากโฟกัสเรื่องความรักค่ะ เพราะเมื่อคุณมีความรักคุณดูดูเหมือนคนโง่ เหมือนคนเครียด คุณก็เลยหยุดความสัมพันธ์หรือเลิกเลิกรักแบบนั้นค่ะ คิมไม่เห็นคุณทำอะไรเลย นอกจากอย่างที่บอกว่า เหมือนเหมือนคนเคยผิดหวังมาก่อน แบบนั้นนะคะ และยังอยู่กับความผิดหวังนั้นเลย เอาล่ะทีนี้มาดูซิ มาดูคนเกิดพฤหัสสิบหกถึงสามสิบนี้ค่ะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมดีๆอ่ะดีๆอ่ะ แปดเหรียญเหมือนเดิมเลยเจ็ดดาบหนึ่งถ้วยค่ะสิบไม้เท้าแล้ว Queen of Wands แปลกดีที่สิบหกถึง อ่าสิบหกถึงสามสิบนี้ค่ะตัวคุณอย่างที่บอกว่าคุณไม่โฟกัสเรื่องความรักเลย ใครเข้ามาอะไรก็ตามถ้าเกิดว่าคุณรู้สึก มีกลิ่นไม่ดีเนี่ยคุณไม่คุยเลยนะคะคุณต้องการที่อยากที่จะลืมอันเก่าค่ะคุณเลยเอาเวลาไปยุ่งกับงานหมด ทิ้งเวลาไปกับงานหมดนะทิ้งเวลาว่างไปกับงานหมดคุณไม่สนใจใครเลยนะคะคนชาวพฤหัสอย่างที่บอกว่ามันเจ็บอะนะคราวก่อนมันเจ็บคุณก็เลยไม่ได้สนใจนะตอนนี้คุณก็เลยบอกความรักช่างมันนะคะถ้าเข้ามารู้สึกว่ากลิ่นมันไม่ดีคุณไม่คุยด้วยนั่นคือทั้งหมดที่คุณมีณขณะนี้นะคะสิบหกถึงสามสิบนี้ค่ะ ตัวคุณก็ยังเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้สนใจใครมากไปหรอกนะคุณก็แค่อยู่กับงานของคุณคนที่เข้ามาถ้าเกิดว่ากลิ่นไม่ดีคุณก็แค่ไม่สนใจมันนั่นคือทั้งหมดของคนเกิดวันพฤหัสค่ะวันนี้คิมไปก่อนค่ะเจอกันในวันศุกร์นะจ๊ะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย